สวัสดีจ้านักเรียนชั้นป.5 เนอะวันนี้ครูจะมาอธิบายใบงานในวิชานาฏศิลป์ชั้นป.5 เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันเลยนะป.5 นะ เดี๋ยวครูขอเปิดใบงานแป๊บหนึ่ง ใบงานชั้นป.5 เนอะเดี๋ยวเรามาดูใบงานแรกเลยครูให้ทำอะไร ไม่ใช่ตัวนี้ ครูขอหาใบงานก่อน ใบงานแรกให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประเภทการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านมาสี่ภาคสี่ภาคเขาให้มามีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ แต่ครูจะให้เขียนแค่ภาคละหนึ่งการแสดงลงในช่องว่างที่กำหนดให้สมมติว่าครูไป สืบค้นข้อมูลการแสดงนาฏศิลป์ของภาคเหนือ ครูไปสืบค้นข้อมูลว่าการแสดงนาฏศิลป์ ในภาคเหนือน่ะเขามีการแสดงอะไรบ้างครูก็เขียนมาสมมตินะ ครูก็เขียนมาว่าการแสดงนาฏศิลป์ในภาคเหนือ มีอะไรบ้าง การแสดง นาฏศิลป์ ใน ภาค เหนือ มี ฟ้อน เทียน ฟ้อนเทียนฟ้อนเล็บ ฟ้อนเล็บ ซึ่งได้รับ อิทธิพล มาจากพม่าลาวจีน ลาวจีนพวกตีกลองสะบัดชัยอย่างเงี้ย อันนี้คือการแสดงในภาคเหนือ เช่น การตี กลอง สะบัด ชัยเนี่ยประมาณนี้อย่างเช่นครูเลือกของภาคเหนือครูก็ไปสืบค้นประเภทการแสดงนาฏศิลป์ในภาคเหนือมีอะไรบ้างการฟ้อนเล็บฟ้อนเทียนการตีกลองสะบัดชัยเพราะว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากพม่าลาวจีนนักเรียนก็ลองไปสืบค้นดูนักเรียนอาจจะเอา การแสดงของภาคอีสานภาคใต้แล้วแต่นักเรียนเนาะอันนี้คือครูอธิบายให้ฟังเนาะยกตัวอย่างให้ฟังนะ อันนี้คือครูลบก่อน ต่อมาใบงานที่สองที่ครูได้ให้ไปให้นักเรียนเขียนข้อความ ข้อควรปฏิบัติ หรือมารยาทการชมการแสดงและการเป็นผู้แสดง มารยาทของผู้แสดง เรามาดูอันแรกเรียนอาจจะไป search เน็ตได้มารยาทของผู้แสดงก็คือหนึ่ง แต่งกายให้ เหมาะสมกับ อะไรนะกับบทบาท การ แสดงอันนี้คือมารยาทของผู้แสดง ต่อมามารยาทของผู้ชมก็คือ การชม การแสดง ไม่ ลุก ไปไหน ชมแบบมีสติ อันนี้คือมารยาทในการชม อาจจะแต่งกายที่สุภาพ นะ แล้วก็มารยาทของผู้ชมก็คือไปอะไร ไป ก่อนเวลาที่มี การ แสดง เนี่ยประมาณนี้อันนี้คือมารยาทของผู้ชมมารยาทของผู้แสดงนักเรียนอาจจะไป search หาจากอินเทอร์เน็ตมาก็ได้มารยาทของผู้แสดงมีอะไรบ้าง5ข้อมารยาทของผู้ชมมีอะไรบ้าง5ข้อเนาะอันนี้คือตัวอย่างนะอันนี้คือตัวอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างมาเนาะ ต่อมาคือความเป็นมาของการแสดงนาฏศิลป์ไทย ว่าเราเบาเสียงหน่อยการแสดงของนาฏศิลป์ไทยให้นักเรียนไปสืบค้นประวัติความเป็นมาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนักเรียนก็ไปสืบค้นคำว่าความเป็นมาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีอะไรบ้างนักเรียนลองไปสืบค้นมาดูแล้วนักเรียนก็เอามาตอบประมาณนี้นะเอามาตอบให้ถูกต้อง ต่อมาคือท่ารำ ท่ารำที่ใช้ในรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดกี่ท่า มีทั้งหมดกี่ท่าท่ารำที่ใช้ในการรำวงมาตรฐาน ท่ารำ ที่ใช้ในการรำวงมาตรฐานมีกี่ท่า มีทั้งหมด17ท่ารำ17ท่ารำเดี๋ยวครูยกตัวอย่างท่ารำที่หนึ่ง สอดสร้อย ท่ารำที่หนึ่งสอดสร้อยมาลา นักเรียนก็ไปหาอินเทอร์เน็ต ท่ารำที่สอง ชักแป้งผัดหน้า ชักแป้ง ผัดหน้าเดี๋ยวผมเขียนถูกปะ ชักแป้งผัดหน้านี่คือท่ารำที่สองท่ารำที่สาม ลำสาย ลำสาย ท่ารำที่สี่ สอดสร้อยมาลาแปง สร้อยมาลา แปง ท่ารำที่ห้า แหกเต้าเข้าเล้า แหกเต้าเข้าเล้า อ่ะนอกนั้นไปดูมานะเอาแค่ที่จริงอ่ะมันมี17ท่ารำแต่ครูเอาแค่อ่ะ10ท่ารำ เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เอาแค่10ท่ารำแล้วกันเนาะ อ่ะ10ท่ารำเนาะ เรียนก็ไปดูมาเพิ่มเติมเนาะมีประมาณนี้นะคะ ไปดูว่าเพิ่มเติมว่าท่ารำในการรำวงมาตรฐานน่ะเขาใช้ มีท่าอะไรบ้างนักเรียนก็ไปหามาเพิ่มเติมเนาะอ่ะต่อมาให้นักเรียนเขียนเล่าเหตุการณ์อ่ะต่อมา ลบไม่หมด อ่ะต่อมาให้นักเรียนเขียนเล่าเหตุการณ์สำคัญหนึ่งเหตุการณ์หรือเป็นเรื่องสมมุติพร้อมระบุตัวละครและจุดสำคัญของเรื่องอ่ะอย่างเช่นนักเรียนอยากจะเล่าเรื่องอ่ะรามเกียรติ์ นักเรียนก็เขียนไป รามเกียรติ์ครูอาจจะเขียนผิดอ่ะรามเกียรติ์นะตัวละครมีอะไรบ้าง รามเกียรติ์มีตัวละครอะไรบ้างหนุมานอ่ะนักเรียนก็เขียนไป หนุมานมีอะไร รามเกียรติ์ทศกัณฐ์อย่างเงี้ย อันนี้คือครูยกตัวอย่างนะทศกัณฐ์จุดสำคัญของเรื่องนักเรียนก็ไปหามาว่า เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยจุดสำคัญเขาเป็นยังไงนักเรียนก็เอาไปหามา search อินเทอร์เน็ตนะนักเรียนก็ใส่ลงไปเนาะจุดสำคัญของเรื่องนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้คือการเล่าเรื่องนะ ต่อมา ใบงานสุดท้ายให้นักเรียนค้นหาชื่อการแสดงนาฏศิลป์ ค้นหาชื่อการแสดงนาฏศิลป์ประเภทคู่และหมู่เขียนแยกตามประเภท เพลงรำวงมาตรฐานมีกี่เพลง10เพลง มีเพลงอะไรบ้าง นักเรียนเราไปค้นหาดูซิเพลงรำวงมาตรฐานมี10เพลงอะไรบ้าง อ่ะเพลงที่หนึ่ง เพลงอะไรนักเรียน เพลงลำสายก็ได้ ลำสาย ไอ้เพลงคืนเดือนหงาย อันนี้คือเพลงที่หนึ่งอ่ะต่อมาเพลงที่สอง เพลงอะไรนักเรียนก็ลองไป search เน็ตดูเนาะเพลงมันมีทั้งหมด10เพลงเพลงลำมาซิมาลำ ลำมา ซิมาลำ ต่อไปเพลงที่สามเพลงดอกไม้ของชาติ ดอกไม้ของ ชาติ ต่อไปเพลงที่สี่ เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ดวงจันทร์ วันเพ็ญ อ่ะต่อไปเพลงที่ห้าเดี๋ยวครูบอกแค่ห้าเพลงนอกนั้นหนูไปหากันเอาเอง ห้าเพลงเพลงที่ห้าเพลงหญิงไทยใจงาม เนี่ยเหลืออีกห้าเพลงนักเรียนลองไปหาดูนะว่าเพลงรำวงมาตรฐานเนี่ยมีทั้งหมด10เพลงมีเพลงอะไรบ้างอันนี้คือ5เพลงที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเนาะ มีในอินเทอร์เน็ตนักเรียนลองค้นหาดูเนาะ โอเคหมดแล้วนะใบงานเนาะใบงานมีแค่นี้นะของป.5 วิชานาฏศิลป์เนาะวันนี้พอแค่นี้นะสวัสดีจ้า